Gärsen sågade.
สวัสดีจ้า กีสุยิน กีสุยินลูก เอ๊ะ เอ๊ะ
Ja, det var den.
อีหล่าไปไสมา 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 เพิ่นชื่อว่ากีสุยินเด้อพี่น้อง นี่ กีสุยิน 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 กัม มาเร็ว มาเร็ว ไสล่ะ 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 เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเพิ่นเหลียว เบิ่งเพิ่นบ่เคยเห็น มาเร็ว มาเร็ว มา มาเร็ว มา กีสุยิน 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 ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว เบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิไปไสเด้อพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งเพิ่นสิไปไสเด้อ ไปแล้ว
Håkan fick också bild igår. Först när hela ryggen. Jag räddade bollen.
ไปนอนอยู่ใต้หญ้าตั๊กแตนพี่น้อง มื้อนี้มาหาย่าเด้อจ้าพี่น้อง ละเบิ่งเพิ่นนอนอยู่ใต้ โตบักใหญ่เลยจ้า ละเบิ่งพี่น้องเอ้ย พุ้น โตบักใหญ่เลย ดอกไม้ก็งามพี่น้องเอ้ย ละเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ อีกโตหนึ่งอยู่ในบ้านเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย งามบ่งาม พุ้นน่ะ ป๊าด ละเบิ่งเพิ่นเห็นแม่มา เพิ่นแล่นมาเล่นนำ เบิ่งดอกไม้พี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เบิ่ง เบิ่ง นอนแล้ว ง่วงแล้ว ไปเบิ่งอันหมากไม้พี่น้อง ไปเบิ่งหมากไม้ เบิ่งนะ ดอกไม้งาม ดอกกุหลาบก็งามเด้พี่น้อง ละเบิ่งพุ้น ป๊าด สวนหญ้าคืองามคักแท้วะ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปเบิ่งสวนหลังบ้านจ้า เบิ่งอันหมากไม้ หมากไม้เต็มเลยพี่น้องเอ้ย ยืนเก็บกินกันน่ะ เบิ่งสิเป็นจั่งใดพุ้นน่ะ ดำคึกมึกพี่น้องเอ้ย ตามคาด มาเด้อ ผู้ใดอยากกินหมากไม้นำ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย พุ้น พุ้น ดำคึกมึกจ้า พุ้นน่ะ ป๊าดโถ คือหวานแท้ นั่งกินอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เก็บหมากไม้ย่ากิน เขาเจ้าเว้ากันอยู่ ย่ากับแฟนนั่งเว้ากันกับน้องสาวเพิ่น เจ้าของมานั่ง มาหากินหมากไม้ต่อเซยล่ะพี่น้องเอ้ย ป๊าด บักหลายเลยพี่น้อง ละเบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ดำคึกมึกอยู่จ้าพุ้นน่ะ พอมันสุกได้ที่แล้ว มันก็หวานอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง เปรี้ยวอมหวานแหม แซ่บอยู่ นั่นเห็นบ่นี่ เบิ่งพี่น้องพุ้น ดำคึกมึก ป๊าด ดูวะ เบิ่งหลังบ้านพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นที่ดินย่าเด้อจ้านี่ ตะกี้เพิ่นเลี้ยงแพะ เพิ่นเอาไว้หั่น เพิ่นมีแพะอยู่สี่โต โตบักงามเลยพี่น้อง บัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว เพิ่นเลยบ่อยากเลี้ยง เพิ่นเลยเอาให้หมู่ข้างบ้านนี่ เฮือนหลังข้างเฮือนข้างบ้านหลังที่สองอะจ้ะ อันนี้เฮือนย่าจ้ะ เฮือนย่า แล้วอันนี้ก็เป็นที่ดินย่าที่ลาวปลูกอันมาเลแล้วจ้ะ ปลูกเฮ็ดขายเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็เป็นที่ดินจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นแนวที่นั่งพักผ่อนนะจ้ะเนาะ อันนี้สิเป็นเกม สงสัยอันน้องพ่อใหญ่อยากเล่นจ้า พาย่าเล่นเกมมื้อนี้ เกมไม้เขาเอิ้น เกมไม้ให้เฮาเอาตัวนี้ล่ะจ้ะ โยนให้ตัวนั้นมันล้ม ให้ตัวนั้นล้ม หรือว่าเฮาต้องโยนไม้อันนี้นั่น นี่ อันนี้จ้ะพี่น้อง นี่เขาเอิ้นเกมไม้นี่ เอาอันนี้โยนไปพุ้นให้มันล้ม นั่นล่ะจ้ะ ประมาณนี้ล่ะ อันนี้เขาเอิ้นอันคิง เขาเอิ้นนี่ นี่เขาเอิ้นพระราชานี่ นี่ล่ะ เฮ็ดให้ล้มจั่งซี้แหม แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเขาเล่นแบบใด แต่ว่าเดี๋ยวสิโชว์พี่น้องเบิ่งเนาะ บัดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ ฮัลโหล สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง นะเบิ่งในดอกไม้พุ้นน่ะ ป๊าด งามคักอีหลีพี่น้อง ดอกไม้แหม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ พุ้น ละเบิ่งแหน่พุ้น พ่อกับลูกเล่นหยังบ่พุ้น พุ้นน่ะ พุ้น เบิ่งพุ้น โยนนะพี่น้อง พ่อเพิ่นว่าโยนแล้ว อันนี้หลานเด้อจ้าเด้อ อันนั้นเป็นพ่อเพิ่น แฟนพี่ อันแฟนน้องสาวพ่อใหญ่ One two three ยู สู้ อ้าว เร็วๆ จู้ ไปแล้วเด้อพี่น้อง ไปเล่นนำหลานกันเด้อบาดนี้